ทางด้านของผู้กลุ่มทรัมป์ที่เป็นขวาจัดนะมันมีสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่ง นำโดยแบนนอนนะฮะก็เป็นกลุ่มที่สนับสนุนทรัมป์ตั้งแต่ต้น กลุ่มเหล่านี้กับใกล้กลุ่มหนึ่งก็คือ Elon Musk สองกลุ่มนี้ไม่ถูกกันครับ Elon Musk รวย แล้วก็ต้องการที่จะ ให้มีการอะไรครับสนับสนุนเรื่องของ รถไฟฟ้า นะครับและส่วนหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นผลประโยชน์เขาขณะเดียวกันเขาก็อะไรครับไป มีการอะไรครับไปตัดงบประมาณต่างๆงบประมาณที่ Elon Musk ตัดอันนี้ฝ่ายซ้ายไม่พอใจมากเป็นงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรครับเรื่องของสวัสดิการเพราะพวกที่อยู่ทางด้านทรัมป์เนี่ยกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ขวาจัดในแง่ไหนคือต้องการเล่นงานผู้ลี้ภัยผู้ที่เข้าเมืองผิดกฎหมายแต่พวกนี้มีทางด้านแนวคิดซ้ายๆก็คืออะไรครับสนับสนุนสวัสดิการเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเขาไม่เห็นด้วยนะครับ กับทรัมป์กับทางด้าน Elon Musk นะจะมีการตัดเรื่องของอะไรครับเรื่องของ อะไรต่างๆเยอะๆรวมทั้งด้านของอะไรครับเรื่องของการ ทางด้านของสวัสดิการนะครับอย่างเช่นเรื่องเขาเรียกว่าอะไรครับ Medicaid เนี่ยเป็นสวัสดิการที่ช่วยเหลือ คนนะครับซึ่งนะครับพูดง่าย เรียกว่าอยู่ใน disable ก็คือทุพพลภาพหรือคนซึ่งจนไม่มีสวัสดิการนะครับซึ่งในนี้ถูกตัดนะครับซึ่งในกรณีนี้นะครับทำให้กลุ่มฝ่ายซ้ายแบนนอนเนี่ยไม่พอใจอันที่สองนะครับทรัมป์ทางด้าน Elon Musk นะฮะไม่พอใจ ส่วนไหนครับไม่พอใจในด้านสองด้านที่เกี่ยวข้องนโยบายด้านหนึ่งไม่พอใจนโยบายทรัมป์ที่ไปเรื่องลดความช่วยเหลือในด้านของรถไฟฟ้าเพราะในแง่กฎหมายซึ่ง ทางด้านอะไรครับที่ทางด้านของไบเดนออกมาที่เขาเรียกว่า Inflation Reduction Act นั้นส่วนหนึ่งจะให้ความช่วยเหลือ subsidize กับทางด้านของอะไรครับรถยนต์อะไรต่างๆเหล่านี้ทรัมป์จะตัดตัวนี้ออกซึ่งตรงเข้ากับถูกกระทบกับเรื่องเทสลาของเขาเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งกับที่เขาไม่พอใจอันหนึ่งก็คือว่าเขาบอกว่างบประมาณที่กำลังจะผ่านวันนี้ เรากำลังคุยกันอยู่จะต้องรอให้ทางเขาผ่านสภาล่างไปแล้วกำลังรอสภาบนสภาบนเนี่ยเขามีคะแนนเสียง 53-17 ถ้าไม่มีอะไรผิดปกติน่าจะผ่านงบประมาณนี้ทำให้ทางด้าน Elon Musk บอกว่าเขานะครับอุตส่าห์ลดค่ารายจ่ายแทบตายชักแต่คุณเนี่ยปล่อยให้งบประมาณเนี่ยผ่านไปงบประมาณนี้เป็นตัวที่ทำลายเพราะงบประมาณนี้จะทำให้เกิดหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นประมาณ 2.5 ถึง 3 ล้านล้านซึ่งจะทำให้หนี้สาธารณะเพิ่มจากเท่าไหร่ครับ 98% ต่อ GDP นะครับเพิ่มเป็น 120% ต่อ GDP เพราะ Elon Musk บอกว่าในกรณีนี้เป็นส่วนที่เขาไม่เห็นด้วยนะครับคือเขาไม่เห็นด้วย2เรื่องเรื่องหนึ่งก็คือตัดเรื่องของการให้ความช่วยเหลือทางด้านของรถไฟฟ้ากับไอ้ข้อที่2ที่เขาไม่เห็นด้วยก็คือไอ้ตัวที่เขาว่ามันควรจะอะไรครับควรที่จะมีการนะครับงบประมาณอย่าให้มันเลยเถิดถึงขนาดนี้ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นงบประมาณที่ห่วยมากเพราะฉะนั้นในกรณีเขาทำแทบตายลดไปแทบแย่ของคุณนะทำไปนิดเดียวเท่ากับที่เขาทำอยู่ไม่มีความหมายนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ทำอันนี้คือเหตุผลอันหนึ่งที่เขาโจมตีทรัมป์แต่ไม่ได้พูดถึงทรัมป์นะเขาโจมตีนโยบาย นะครับแล้วก็โจมตีลูกน้องของทรัมป์แต่ยังไม่กล้าพูดถึงทรัมป์ครับด้วยเหตุผลนี้แต่ลึกๆก็มีอีกส่วนหนึ่งก็คือความขัดแย้งกับอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มซ้ายของกลุ่ม เขาเรียกขวาจัดก็จริงแต่ขวาจัดที่มาทางซ้ายมาทางซ้ายก็คือ เห็นด้วยเป็นขวาจัดในแง่ต่อต้านเรื่องของการ เข้าเมืองผิดกฎหมายหรือไล่พวกนี้ออกอันนี้เป็นพวกแบนนอนแต่พวกนี้นะฮะต้องการอะไรพวกนี้จะเกลียดกลุ่มที่สนับสนุนคือพวกรวยเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้จะไม่เห็นด้วยนะครับตรงกันข้ามกับทางด้านของอะไรครับไม่เห็นด้วยกับการลดภาษี นะครับการลดภาษีไปช่วยคนรวยซึ่งอันนี้ก็เป็นกลุ่มของทรัมป์เช่นเดียวกันแต่อยู่ทางด้านของฝ่ายซ้ายนำโดยแบนนอนครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเหตุผลความขัดแย้งกับกลุ่มแบนนอนกับไอ้สองข้อคือไม่เห็นด้วยกับทรัมป์สองเรื่องเรื่องหนึ่งที่ทรัมป์จะตัดเรื่องแนวนโยบายให้ความช่วยเหลือซึ่งมาจากสมัยของไบเดนนะครับตัวนี้ตัดนะอันนี้กระทบกับผลประโยชน์เขากับอันต่อไปก็คือไอ้ที่ไป อะไรครับมีการ ใช้มีการอะไรครับใช้จ่ายเงินนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือจะทำให้เกิดเรื่องที่เขาอุตส่าห์ไปลดค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยจะทำให้เกิด การคลังนะครับหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นบานเบิดซึ่งอันนี้เขาไม่เห็นด้วยว่าเป็นนะเป็นงบเป็นกฎหมายที่ผ่านมาห่วยมากเขาพูดถึงขนาดนี้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ Elon Musk นะถึงประกาศตัวนะถอนตัวออกอีกอันหนึ่งที่เขาถอนตัวออกก็เพราะตอนนี้ไอ้ธุรกิจเขากำลังย่ำแย่คนก็เกลียดไอ้เทสลาหายไปเยอะอันนี้ก็เลยต้องบอกตอนนี้ขอถอนตัวออกจากการเมืองฮะเพราะเอามาดูแลเรื่องของธุรกิจของเขาอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นเหตุผลนะฮะแต่ยังไงก็ตามก็แสดงถึงความขัดแย้งระหว่าง Elon Musk กับทรัมป์แต่ยังไม่ได้ออกมาโดยตรงเพราะเขาไม่ได้พูดถึงทรัมป์โดยตรงแต่พูดถึงแนวนโยบายครับ